นี่กับ สวนลุงพลครับเลยบรรยากาศครับ สุดยอดกับบรรยากาศชายหาด
ฝรั่งเต็มเลย
ฝรั่งเยอะมากครับ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศสวนลุงพลครับ ไม่ใช่สวนลุงพลนะ แวะมาหนองเที่ยวกัน
ไม่ออกนั่งกันเลย
นะครับ เยอะมากกับฝรั่งหาดช่วยนัดเหรอเอาน้องชื่อดิ เคขึ้นล็อกเดี๋ยว นี่ครับมีหัวมีอะไรเต็มหมดเลยครับนี่เป็นตองตีเป็นพื้นที่กว้างครับ บรรยากาศ ฝรั่งเยอะมากครับ โอ้ยคนมัน
หัวตาแป้งมึกอะ
เนี่ยเป็นปืนแต่ยันนะ นี่ครับเจ้าของสวนปล่อยพื้นที่ให้กว้างให้ว่างมันนี่ครับ ให้คนเข้ามาเที่ยว ที่ราคาเป็นห้าหกร้อยล้านครับปล่อยให้คนเข้าเล่นเข้าเที่ยว